แคลิฟอร์เนียเนี่ยเปรียบเสมือนกับเป็นจังหวัดที่ 78 ของประเทศไทยก็ว่าได้ เพราะว่าคนไทยไปอยู่ที่นั่นเยอะ และรู้ไหมครับ ว่าล่าสุดเนี่ยเศรษฐกิจของรัฐแคลิฟอร์เนียนี่ไม่ใช่ประเทศนะ เติบโตแซงญี่ปุ่น ขึ้นเป็นเศรษฐกิจที่ใหญ่อันดับ 4 ของโลก แต่ตอนนี้ชักกลัวๆฮะเป็นเพราะว่าประธานาธิบดีของประเทศตัวเองเนี่ยนะครับขึ้นภาษีฟ้องร้องกันใหญ่เลยครับ ท่านผู้ชมครับสำนักวิเคราะห์เศรษฐกิจแห่งชาติสหรัฐอเมริกานะครับก็ได้เปิดเผยเกี่ยวกับข้อมูลเบื้องต้นนะฮะอันนี้เป็นข้อมูลเบื้องต้นที่ออกมานะครับ ออกมาในข้อมูลเบื้องต้นเมื่อปี 2024 ปรากฏว่าอะไรทราบไหมฮะรัฐแคลิฟอร์เนียเป็นรัฐที่มีมูลค่าเศรษฐกิจ 4.1 ล้านล้านดอลลาร์สหรัฐนี่คือตัวเลขปี 2024 และเป็นตัวเลขเบื้องต้นนะฮะ ถ้าเป็นไทยก็หมายความว่าโอ้โห รัฐแคลิฟอร์เนียเนี่ยมีมูลค่าเศรษฐกิจ 140 ล้านล้านบาท เพราะฉะนั้นตัวเลขนี้ก็เลยทำให้รัฐแคลิฟอร์เนียเนี่ยกลายเป็นเขตเศรษฐกิจที่แซงเศรษฐกิจทั้งประเทศญี่ปุ่นเรียบร้อย เพราะว่ามูลค่าเศรษฐกิจของประเทศญี่ปุ่นในปี 2024 เนี่ยอยู่ที่ 4.02 ล้านล้านดอลลาร์ แต่ว่าของรัฐแคลิฟอร์เนียเนี่ย 4.1 ล้านล้านดอลลาร์นะฮะ ถ้าเป็นในรูปเงินบาท ก็ปรากฏว่ามูลค่าเศรษฐกิจรัฐแคลิฟอร์เนียตอนนี้140 ล้านล้านบาท แต่มูลค่าเศรษฐกิจทั้งประเทศญี่ปุ่นตอนนี้ 136.6 ล้านล้าน ก็เลยทำให้ตอนนี้เศรษฐกิจของแคลิฟอร์เนียเนี่ยแซงญี่ปุ่นขึ้นไปเป็นอันดับ 4 ของโลกเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับผู้ว่ารัฐแคลิฟอร์เนียเกวินนิวซัมเนี่ยแกก็เลยบอกเลยนะครับว่าเห็นไหมว่า รัฐแคลิฟอร์เนียเนี่ยเป็นรัฐสำคัญของอเมริกาอย่างมากๆ แล้วก็รัฐเนี่ยคนไทยก็ไปอยู่เยอะมากเลยนะฮะจนถึงบางคนก็เลยแซวกันเลยนะครับว่านี่คือจังหวัดที่ 78 ของประเทศไทยเพราะว่าคนไทยจะอยู่กันเยอะมาก ทั้งความหนาแน่นของคนไทยในรัฐแคลิฟอร์เนียก็สูงกว่ารัฐอื่นๆอีกต่างหากนะครับด้วยการที่ว่าตอนนี้เศรษฐกิจรัฐแคลิฟอร์เนียขึ้นเป็นอันดับ 4 ของโลกแล้วนะฮะ ก็เลยทำให้เป็นรองอะไรล่ะนะครับก็เป็นรองประเทศของตัวเองนะครับคือสหรัฐอเมริกานะครับเป็นรองจีนซึ่งใหญ่เบอร์ 2 เป็นรองเยอรมนีซึ่งใหญ่เบอร์ 3 และก่อนหน้านี้คือญี่ปุ่น แต่ตอนนี้ตัวเองแซงญี่ปุ่นขึ้นแล้วญี่ปุ่นก็เลยตกมาอยู่อันดับ 5 นะครับดังนั้นเองเนี่ยนะครับด้วยความที่ว่าปี 2024 เนี่ยแสดงว่าเศรษฐกิจของแคลิฟอร์เนียต้องโตเยอะถูกไหมฮะตัวเลขออกมาแล้วครับว่าเศรษฐกิจของรัฐแคลิฟอร์เนียในอเมริกาเมื่อปีที่แล้วโตถึง 6% เมื่อเทียบกับปี 2023 อะไรกันนี่ <laughs> นะครับว่าโต 6%นี่ประมาณโตแบบเวียดนามกันเลยนะฮะแบบปีที่แล้วนี่นะฮะและนอกจากนี้แล้วนี่นะครับสิ่งที่คุณเกวิน นิวซัมเนี่ยเขาก็บอกว่า ไอ้ตัวเครื่องยนต์เศรษฐกิจในรัฐแคลิฟอร์เนียที่ทำให้เศรษฐกิจทั้งรัฐมันโตเร็วขนาดนี้และขึ้นมาเป็นอันดับ 4 ของโลกเนี่ยนะฮะก็มาจากอะไรทราบไหมฮะ ท่านผู้ชมก็คงเคยไปแคลิฟอร์เนียเยอะและเคยไปตอนภาคเหนือของรัฐแคลิฟอร์เนียด้วยโดยเฉพาะเมืองอะไรฮะซานฟรานซิสโกหรือที่เรียกว่าซิลิคอนแวลลีย์นะฮะรัฐเนี่ยเฉพาะย่านอุตสาหกรรมเทคโนโลยีที่เรียกว่าซิลิคอนแวลลีย์นี่นะฮะก็ผลักดันเศรษฐกิจของแคลิฟอร์เนียได้อย่างมหาศาลโอ้โหบริษัทที่เป็นแบบระดับเขาเรียกว่าหุ้น7นางฟ้าเนี่ยสำนักงานใหญ่อยู่ที่นั่นหมดนะฮะไม่ว่าจะเป็นเมตานะครับโอ้เยอะแยะนะอยู่ที่นู่นหมดเลยนะครับดังนั้นเครื่องยนต์ของเขาคือมาจากย่านอุตสาหกรรมธุรกิจเทคโนโลยีชั้นนำระดับโลกอยู่ที่นั่นกันหมดก็คือซิลิคอนวัลเลย์นะครับต่อมาฮะเครื่องยนต์ตัวที่ 2 ก็คือเรื่องของอสังหาริมทรัพย์ในรัฐแคลิฟอร์เนียซึ่งก็ถือว่าเป็นอีกเครื่องจักรหนึ่งนะฮะที่กระตุ้นเกี่ยวกับเรื่องของภาคอสังหาริมทรัพย์ในแคลิฟอร์เนียเพราะว่าอะไรฮะ ชายฝั่งแคลิฟอร์เนียที่ติดกับ Pacific Ocean มันช่างสวยงดงามมากๆ เป็นหน้าผาสูงชัน แต่ว่าสวยงดงามนั้น ยิ่งในเมืองก็พัฒนาดี อย่างนี้เป็นต้นนะครับ และนอกจากนี้แล้วเนี่ยนะครับแคลิฟอร์เนียเองเนี่ยนะฮะก็มีการทำเศรษฐกิจเพื่อความยั่งยืนของเขาก็คือไปเน้นเรื่องพวกพลังงานใหม่เยอะนะครับก็ทำให้เนี่ยทั้งหมดเนี่ยเป็นสิ่งที่ผลักดันนะครับให้เศรษฐกิจของแคลิฟอร์เนียเนี่ยโตขนาดนี้ แต่ว่าตอนนี้ชักห่วงๆนะผู้ว่าการรัฐแคลิฟอร์เนียคนปัจจุบันคือเกวินนิวซัมเนี่ยเขาบอกห่วงนะเขาห่วงเพราะอะไรรู้ไหมฮะเพราะนโยบายของประธานาธิบดีของสหรัฐอเมริกาคือรัฐบาลกลางเนี่ยนะครับขึ้นภาษีทำสงครามการค้า ก็บอกเรื่องนี้มันจะไปกระทบเกี่ยวกับเศรษฐกิจของแคลิฟอร์เนีย เพราะเนื่องนอกเหนือจากการเป็นย่านอุตสาหกรรมเทคโนโลยีชั้นนำระดับโลกซิลิคอนวัลเลย์อสังหาริมทรัพย์เติบโตดีใช้เศรษฐกิจแบบยุคใหม่ที่ว่ายั่งยืนแล้วนี่นะฮะยังมีเรื่องการนำเข้าส่งออก เพราะว่าอะไรฮะ เพราะว่าแคลิฟอร์เนียเนี่ยมีท่าเรือน้ำลึกที่รับและส่งสินค้าจากทางฝั่งของเอเชียเข้ามาสู่ทางด้านของอเมริกาเหนือนะครับแล้วปรากฏว่าพอไปขึ้นภาษีอย่างเงี้ยพอไปขึ้นสงครามการค้าอย่างเงี้ยผู้ว่าการรัฐแกก็ห่วงสิครับแกก็เลยตัดสินใจฟ้องร้องประธานาธิบดีอเมริกาโดนัลด์ทรัมป์ว่ากำลังจะทำให้เกิดความเสียหายต่อเศรษฐกิจแคลิฟอร์เนียเนื่องจากว่าไม่มีอำนาจในการไปสั่งขึ้นภาษีนู่นนี่นั่นอันนี้คือข้อหาในการฟ้องร้องนะฮะเราก็ต้องดูครับว่าโอ้ทำไมเยอะงั้นนี่นะ รัฐแคลิฟอร์เนียเนี่ยค้าขายกับต่างประเทศนะครับในการนำเข้าส่งออกปีที่แล้วเนี่ยนะครับ 67,500 ล้านดอลลาร์เกือบ 23 ล้านล้านบาทเนี่ย เพราะว่ามีการส่งออกนำเข้าทั้งจากเม็กซิโกแคนาดาแล้วก็จีนซึ่ง 3 ประเทศเนี่ยโดนโดนัลด์ทรัมป์ตั้งภาษีอ่วมหมดเลยนะครับถือว่าเป็นคู่ค้ายักษ์ใหญ่ 3 อันดับแรกของรัฐแคลิฟอร์เนียนะฮะคือเม็กซิโกแคนาดาแล้วก็จีนแผ่นดินใหญ่นะครับแล้วก็มากกว่า 40% ของสินค้าที่สั่งแล้วก็นำเข้ามาที่รัฐแคลิฟอร์เนียเนี่ยมาจาก 3 ประเทศนี้หมดเลยโอ้โหครับและเป็นคิดเป็นมูลค่านะฮะ 40% ที่สินค้าจาก 3 ประเทศเนี่ยเป็นมูลค่าถึง 6.9 ล้านล้านบาทของตัวเลขนำเข้าทั้งหมดในปี 2024 ถ้าท่านผู้ชมเป็นผู้ว่าการรัฐแคลิฟอร์เนียก็คงจะฟ้องเหมือนกันแหละฮะเพราะว่าดูโอ้โหมันเม็ดเงินมหาศาลนะแล้วขึ้นภาษีทั้ง 3 ประเทศซึ่งอยู่ในแบบเป้าหมายของโดนัลด์ทรัมป์กันทั้งนั้นหมดเลยนะฮะอ่ะนี่แหละครับก็เป็นเรื่องราวที่นำมาเล่าสู่กันฟังกันนะครับ